ส่วนทางด้านพรรคชาติพัฒนาค่ะก็มีการจับมือกันกับสุรวุฒิเชิดชัยอดีตนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาให้เตรียมนั่งเป็นที่ปรึกษาเพื่อที่จะเร่งยกระดับการคมนาคมในเมืองโคราชค่ะ นายเทวัญ ลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาพร้อมด้วยนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกุลผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาเบอร์สองมาพร้อมกับผู้สมัครสทหมายเลขเจ็ดถึงสิบสองกลุ่มโคราชชาติพัฒนาได้ลงพื้นที่จัดปราศัยหาเสียงย่อยที่โดมโรงเรียนอุบลรัตน์ซึ่งอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สามของตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ โดยมีประชาชนเข้าร่วมฟังเป็นจำนวนมากซึ่งก็มีการชูนโยบายหลักคือการพัฒนาระบบประปาด้วยการเปลี่ยนวางท่อประปาน้ำดิบใหม่จากเขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วถึงอำเภอเมืองและเปลี่ยนท่อประปาใหม่ในเขตเทศบาลทั้งหมดเนื่องจากของเดิมอายุการใช้งานมานานหลายปีทำให้แตกรั่วและชำรุดบ่อยครั้งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ซึ่งทางด้านของนายเทวัญ ลิปตพัลลภพร้อมกับนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกุลและคณะได้เข้าไปพบกับนายสุรวุฒิเชิดชัยอดีตนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาซึ่งเป็นบุตรชายของนางสุจินดาเชิดชัยอดีตนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารแห่งประเทศไทยที่ร้านอาหารพีกาโซใกล้กับซิตี้ลิงก์เพื่อที่จะเชิญนายสุรวุฒิเชิดชัยเป็นที่ปรึกษาเรื่องการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนโครงการเส้นทางรถไฟฟ้ารางเบารอบตัวเมืองโคราชแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด ซึ่งทางด้านนายสุรวุฒิเชิดชัยก็รับปากว่ายินดีจะเป็นที่ปรึกษาให้หากชาติพัฒนาได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้เข้าไปบริหารเทศบาลนครนครราชสีมาอีกสมัยหนึ่งค่ะ